ดูรอยสักกูที่คอก็ชนะมาแล้วอะ รูปปลาทองเนี่ย
มันปะทอง
ดูรอยสักที่คอกูซะก่อนแล้วมึงจะหนาว รูปปลาเห็นไหมเนี่ย
กูผมพาอยู่ไม่หนาว
ข่วย ไป ว้าวอยู่ที่หนึ่งอีกแล้วดูดิเปิดตัวมาก็อยู่ที่หนึ่งแล้วอะ ไป อยากให้ชน มันมีแซงโค้งหน้าโอ้โห โอ้โหมีเบียดมีเบียดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับด้านเดี๋ยว เอ้ไม่ย้อย
ไม่ยอมมันนำไปแล้ว โอ้โหมัน
ชนะกูยากบอกเลย
เก่งจังวะ ไม
มันแน่นอนอะ
่ โอ้โหกูขับกากมาก
รู้จักไบเกอร์ปะ
ไม่รู้จัก เออตก ไอ้แม่มันเก่งจังวะ
หมาอะไรวะเนี่ย
ดาบคนสร้างไงเออเอาตกอีก
มันเฟี้ยวจัง
โธ่ชีวิตนี้ คงตู่ที่โหลเหมือนเดิมตามเคย
กูเนี่ยที่โหล
ดูกูซะก่อนเนี่ย เจ้าของด่านเองนะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โหอะไร
โอ้โหอะไรวะเนี่ยใจไหล คือขึ้นเขาเหรอ
เออ
ไปลูก ดับเบิลทีไอโนกูตามมึงมาแล้ว
ตามหาอะไรกูยังไปไม่ทันถึงไหนเลยเนี่ย
อ้าว
<laughs>
ข้างหลังกูเหรอวาย
เออ
ขี้กากขี้กากขี้เกลื่อน
แน่นอนอะ
มันส่งอย่างนี้
โอมคอยเป็นเพื่อนกันนะต้องรอกันเว้ย
เดี๋ยวกูแข่ง อย่างดีๆแหละไม่ต้องห่วง
เอ๊ะกูจะคอยดู
เดี๋ยวกูก็ไม่โหลดตอนสุดท้ายเว้ยจริงๆ
ความตอแหลไม่เคยปราณีใครเอาบอกอยู่
ประจำอ่ะ
โอ้ยแม่งสูงจังวะ
กูเพิ่งแดกสตอมา เออ
แม่งสูงชิบหายแม่งอย่างชันไหนเอ้ยแล้วแบบ
รถแม่งเกือบไปแล้วอ่ะ
ดีนะแบบที่กูเอาแบบ เอา custom มา แล้วแบบคันธรรมดาที่ตายห่าคงไม่ถึง
เอนจินน้อย
engine มันน้อยไง นี่เครื่องเขาแรงแซงทางโค้งนะฮะ หวายไอ้ขี้กากอยู่หลังท้าย ไอ้ขี้กาก
ไอ้ไอ้ ไอ้ขี้คอก
ไอ้ขี้คอกกูตกแล้ว เว้ย
เออด่ากูด้วยถ้ากูชนะขึ้นมาเป็นเรื่อง
มันขี้กาก
ด่าเรื่อง
ขี้กากมากเลยอยู่หลังท้ายเนี่ยโอ้ย แบบว่าเก่งไง
แล้วกูชนะขึ้นมานี่เป็นเรื่อง
ต้องรีบเร่งเครื่องไม่ให้มันชนะด่าเขาไปเยอะ
เฮีย
เห็นจุดแล้วเห็นจุดแล้ว
ตก ไม่
เราด่าเขาไปเยอะ ว้าว
ว่าแล้วต้องเลยเหมือนกันด้วยเฟส
อีเป็ด
ไป
เอามันขึ้นไปแล้ว
โดนแซงแล้ว
มันขึ้นไปแล้ว ยิงมัน โอ้โห โอ้โห เอาตายควาย เอา นี่
ทำอะไรกัน ไม่ตก
เลยจุด
มันอยู่ข้างบนนี่หว่า
checkpoint
อ้าวกูก็ลงข้างล่างไอ้เหี้ย
ควาย ว่า
ไปกันไม่ได้เหรอ
ไอ้แค่โนแม่งพากูตกล่าง
ไอ้เหี้ย
ชั่ว
แค่ตรงนี้ยังไปกันไม่ได้เหรอ
มึงคอยดู
คือแบบมันง่ายเกินไปอ่ะ
ง่ายเกินไปใช่ไหม
จะยิง
โอ้โห
อย่าขอทางพี่
นี่แพ้แล้วพานแบบ
ไม่ โอ้ย
ว้ากูผ่านได้ proximity ไม่หรอวะ proximity ไปไหน
เอาอาวุธเด็ดใช่ไหมเฟน โอ้ยเหี้ยสูงสัตว์ เชี่ย
มึงโดนสักทีหนึ่ง
กระแทกพื้นตายแน่เลย โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้โนตรงนี้ต้องใจเย็นใจเย็นโอ้โห
กระแทกพื้นอย่างแรง บอกเลย
ไม่โดนใครเลยวะเนี่ย proximity มานะฮะ
ทำไงให้รอดตายวะเนี่ย
โดดร่มไงเพื่อน
จริงดิ มันไม่มีล้มไอ้สัตว์กูโดนแล้วไม่น่าเชื่อเลย
โนมึงคันใหญ่ไปไงมันเลยขับยากคันเท่าควายเลยของมึงอะ
คันต้องควาย
เอาของกูเองไอ้สัตว์ ชิบหาย
เอาโดน พายโดนคนเอง
ไม่ตายไม่ตาย ประเด็นคือตรงเนี้ยแม่ง เสียวเว้ย
เฟส
อะไร
กูยังหาวิธีลงไม่ได้เลย
เอ้ากูตกลงแม่งเลยกูลงวิ่งแม่งเลยตรงนี้ ลงวิ่งเลยครับตอนโอ้โหหัวกู
แซง
ไปได้ไงกูตก
แล้วแซงแล้ว
มันไปได้ยังไง
พวกมึงมันลงยังไงอ่ะ
ลงแล้วก็ตายใช่ไหม
มึง ลงกูตายไป10 รอบแล้ว
โอ้โหไม่ผ่านทีตรงนี้
เออ
กูที่เดิมซ้ำซากอยู่ตอนนี้เลย ไปลูกไปลูกไป
โนลงได้ไหมโน
ยังเลย
โอเค ตั้งรันไปดีก่อน
ทำไมลงมาปุ๊บมันแม่งต้องคว่ำเลยวะ
เออใช่ใช่ใช่
พวกมึงลงไม่เป็นไงนี่ดูนี่ตัวเทพอยู่นี่ เออ3 รอบ
อ่าตาย
ใช่
โอ้ยตายฮะ
พอเบรกอยู่ปุ๊บมึงก็จะไปไหนก็ไปได้ละ
ไม่มึงก็ลงมึงก็ค่อยไปเก็บมอเตอร์ไซค์ทีหลัง
มันไม่โปรไงมึงแบบมันต้องอยู่บนมอเตอร์ไซค์ตลอดเวลา
กูเก็บมอเตอร์ไซค์หลายรอบอะลงไปกูชนหลายรอบมาก
โอ้โหได้แล้ว
เรียกอะไร เท่าติ่งอะ
เออจริงมันเลือดเท่าติ่งจริงๆมาแล้วไอ้สัตว์ ตอนนี้ประคองเลือดแป๊บนึง
ข้างล่างมันไหมโน
ยากกูว่ายากของบนอีก
อ้ายเออ โหมันไหลแรงมากเลยเพื่อน คือจริงจัง
เด็กให้อยู่แล้วจะรู้
ค่อยๆขับเว้ยค่อยๆขับ
กำลังพยายาม เสียวเสียว
เดี๋ยวตูดเลยมึง
เออเลือดเท่าติ่งหอย
ชนทีนี่คือไปอ่ะกูค่อยๆขับเลยอ่ะ
มาแล้วกูมาแล้วศาสตร์ ใช้เวลาการพยายาม10 กว่าครั้ง
เกิน10
เกินแน่นอนบอกเลย
โอ้กูมาแล้ว
เดี๋ยวมึงจะงงว่า ต่อไปคืออะไร ทำไม มึงไปไม่ได้
มันขึ้นหลังคาไป กูค่อยๆรีบกูค่อยๆเดินแล้วไงไม่รีบ กูโม้กันแหละกูไปต่อไม่ได้
งงตรงไหนไม่เห็นงงเลยนี่ ต้องขึ้นหลังคาบ้านต่อไปอะ
ไม่บอก
รู้แล้ว
เดี๋ยวมึงจะเจองงกว่าเดิม
Easy Proximity มาใครสัตว์ได้ยินเสียงนะจ๊ะ
ของใครล่ะของโน่ไง
โนก็เฮียแหละกูมีที่ไหนล่ะ
โหได้ยินเสียงตรงจุด checkpoint เลยพวกเชี่ยนี่ใส่ไม่ดี
เนี่ยกูว่ากูได้ตายเพราะ
นี่ไงได้ checkpoint
proximity mine ของตัวเอง
ปั๊บโอเค checkpoint ได้ ปึ๊บโอเค
เหมือนเกม ปั่นจักรยานลงภูเขาตอน playthrough เลย
อันนั้นมันโหดดีกว่านี้เยอะ GTA ยัง ขี้หนูอยู่เลยอะ
ขี้ตีน
ขี้ตีนเนี่ยนั่น ไปไงวะต่อไปอะไอสัตว์ขึ้นบนหลังคาอีกแล้วเหรอ
ตารางดอกไม่หนู
ยากเกินไอ้เหี้ยมึงจะเล่นได้ไหมเนี่ย
ไปไงต่อวะ โอ้โหเฮีย
มึงผ่านได้ไงวะโอม
ลืมแล้วเดี๋ยวกูไปหากูจะถึงแล้ว
คนเก่งไงคนเก่ง
ติดศึกติดร่องไอสัตว์
ปกติกูโหลตลอดนะ
ไอ้นี่มันยากจริงอ่ะมัน
เอ้ยมันยากเกิน
ใครไปได้ก่อนก็ไปได้อะ
โอเคได้ละ โหยขับ นี่โอเค จะครบรอบอย่างนี้วะเนี่ย
เอาไป รับรองมึงไม่ผ่านง่ายๆหรอก
อ๋อกูได้ยินเสียง proximity ไมค์ตัวเองแล้ว เสียวเสียวอยู่
อ้าเลย
ไม่ถึงมึงจะลงตรงตำแหน่งก็ยากอยู่ดี
ต้องระเบิดเข้าถังมา
อืม
ตัวเต็งอะตัวเต็ง
เนี่ยกูเข้าทางไหนละแต่กูจะไปต่อไม่ได้ก็ตรงนี้ละ ไอ้เหี้ยความไม่ความตรงไหนไม่ความตรงร่องเลย
ขึ้นได้ปะ
ก็ไม่ได้ไง
โอ้โหโอ้โห นี่ฮะวิธีไอ้เหี้ยโหลดผิดที่ วิธีคนดีได้เป็นคนเลวตอนนี้ จงจำไว้โปรดเป็นคนเลว
ฆ่าเพื่อน ง่ายสุด
โปรดเป็นคนเลวตอนนี้
ไอ้สัตว์โห แล้วมันก็ไม่มีค่าเลยนะที่เล่นที่ผ่านมา
ปึ๊บ
ถ้าพยายามขนาดนี้
เอ้ยโอ้ย ไอสัตว์ได้ checkpoint แล้วส้นตีน
ใครวางระเบิดไว้สัตว์เอ้ย
โอมวางระเบิดไว้ทำไมอะโอม
แหม Mfusher
เห็นชื่ออยู่ไอ้สัตว์
เจตนา
โอ้ยสวัสดีเป็นโน
กูคงเก็บตรงนี้กูคงเก็บนี้ไปอีกนานเก็บตรงนี้เก็บตรงเนี้ยไปอีกนานแสนนาน
เฮ้ยโดดไม่ถึง
ทำแบบไอเฟซก็ได้วะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว
บอกแล้วไงวิธีคนเลว
มึงปีนเองเหรอเถื่อนมาก
มึงไปได้ป่ะอม
เฮ้ยโดดข้ามไอ้สัตว์
ไปแล้วไป
นี่คือวิธีคนเลวบอกแล้วไง
ปีนไง ปีนไงวะ อ๋อกูเจอบันไดแล้ว รอบแรกกูโดดยังไงไม่รู้อ่ะกูรถขึ้นมา
มันฟุก
เออฟุกมากเลย
เหมือนตอนที่มึงโดดผ่านยังไงมึงฟุกแน่นอน
นี่กูโดดผ่านรอบสองรอบแล้วนะฟุกมากเลย
Proximity Mine นี่คือประโยชน์ของการแข่งขันนี่นะฮะ
ใครมีก็ได้เปรียบอ่ะ
มึงไม่ไปวะ Double T สัตว์เอ้ย
เครื่องมันไม่แรง
นี่ไงไป Double T โอ้โห Double T มันไปแล้ว
<laughs>
เอ้าเปิดเพลงพี่ไอเนี่ย โอ้โหแม่งกว่าจะผ่าน
โคตรหัวร้อนไอ้สัตว์กูไม่ไหวเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น มันผ่านยากใช่ไหม
แต่ ไม่ไหว
ตอนนี้กูอยากจะกินน้ำแข็งใสเลยสัก10ถ้วย
เฮ้ยสนุกดีสนุกดี
ไอ้กูลองกิน After You มาแล้ว
อ้วนนะเฟส
ฮะ
เคยกินปะ
ไอ้นะ
After You เคยกินปะ
ไม่เคย
ที่มันไอติมถ้วยละ200อ่ะ
พ่อมึงตายถ้วยละ 200
อะไรวะ
มัน
มันกินไฮเซนดาร์
แต่ว่าคนแบบ รอคิวแทบแบบ ไม่ได้กินกันอ่ะ
จนป่านนี้ยังไม่ได้กินไอติมคูริโกะเลย
กูก็เฮ้ยเหี้ย แพงก็แพงไอติมก็แค่ไอติมมันจะอะไรกันนะกันหนา
อร่อยใช่ไหม
เขาเรียกว่าคุณภาพแบบของแบรนด์หรือเปล่า
คือแบบ กินแล้วแบบมันใช่เลยมึงใช่เลยอ่ะ
เกนดาร์เลยเปล่าแบบ แพงๆอ่ะ
อันนั้นไม่ไอติม
ถ้วยเท่า
อันนั้นไม่ไอติมแช่ไม่หรอคือแบบอันนี้คือ
อืม
อันนี้แบบทำสดๆอ่ะแบบ ใช่อ่ะ กูบอกได้คำเดียวว่าใช่เลย
อืม
ถ้ายอมเสียตังค์ซื้อก็เอาอีกอ่ะเพราะว่ามันอร่อยจริง
ได้ เลย
ถ้วยเท่าไหร่200ปาโถ
ไม่ใช่ถ้วยเล็กนะก็มันเป็นไอติมเกล็ดหิมะ
แพงชิบหายเลย
อ๋อเกหิมะ
แล้วก็ราดสตรอเบอรี่อ่ะ
อ๋อกูไม่แปลกใจหรอกถ้วย200สมควรอยู่
อร่อยจริงต้องลอง
จนป่านจนน้ำมันนี้ยังไม่ได้กินไอติมคูริโกะเลย
โอ้ยอย่างนั้น
กากมากกูกินตั้งหลายอันแล้ว
หาแดกไม่ได้
อร่อยไหม
อยู่ประเทศบางแสนไม่มีให้กิน
อร่อย มอกูมันอะไรวะมาเอามาลงตู้ขายร้านขายน้ำปั่นอ่ะกูก็ไปนั่งรอเลย ไปถึงครึ่งชั่วโมงแม่งหายเกลี้ยงแล้ว แล้วบางคนแม่ง
ประเทศกำแพงแสนไม่มีใช่ไหมโน
เออขนาด Smirnoff Midnight ยังหายากเลยเฮีย
โอ้ยตอนนี้ช่างมันก่อนตอนนี้ กำลัง ความสามารถขึ้น มันเบ่งขี้เลยเฮีย เอาครับตอนนี้เรากำลังอยู่จุดที่เรากำลังหัวร้อนอีกแล้วนะฮะตอนนี้นั่นไง
จุด
<laughs> จุดสุดยอดในการหัวร้อนนะฮะตอนนี้ โอมไอโนข้างหลังเหมือน นะผู้นำเลยข้างหลังมึงอะตอนขับมอเตอร์ไซค์อะ <laughs> ให้ผู้นำ มันใช่เลยอะข้างหลังไอโน จาก
ส่งท่านผู้นำ
ก็เรียกไหมล่ะ
ไอ้คุย มึงอย่าคิดกูติดลิขสิทธิ์ไอ้สัส ไม่ใช่ลิขสิทธิ์แบบ โดนแบน
นิวเคลียร์ลงหลังบ้านนะมึง
ยังไม่ใช่เกาหลีเหนืออีกดอกแต่ก็ใกล้แล้ว
มึงพูดที่อะไรเนี่ย คลิปกู
เอางานด้วยเหรอ
ไม่รู้กูอัดอะไรอัดแข่งมันคืออัด
อ้าวกูพูดเรื่องไอติมไปเลยนะ
เออกูพาไปใส่เอา
มันก็เอาผ้าไปใส่ไปตรงนั้นนะ
อ่านไงวะกูลืมแล้ว ฟุกแน่นอนเลย
เออตายอีกแล้ว Hot Head Gaming ฮะตอนนี้ บอกได้เดียวว่า
จะอยู่เป็นเพื่อนมึง
Hot Head เพื่อนมึงที่อะไรมึงดับ3แล้วไอ้สัตว์
เอาเหรอ
ใช่เหรอ
เออโอมมึงดับ3แล้ว เฮ้ยกูรอดเฉย เอ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตกโอ้โหเลือดเหลือแค่ติ่งเดียวครับตอนนี้
ไม่รอดเลยกูไม่เรียก
โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น เลือดเหลือแค่ติ่งนิดเดียว ขอร้องหน่อยอย่าเพิ่งตาย
กูลืมว่ากูลงยังไง
รอดมาได้ยังไงวะเนี่ย เลือดเท่าติ่งหอย
ลงไงวะน้องกูลืม
ไม่บอกไม่บอกเลยตอนนั้น
ไปผ่านแล้วว่าโอ้โห โอ้โหโอ้โหเบรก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 ตอนนี้เบรกคือพระเจ้าครับตอนนี้บอกไว้ก่อน
เบรกคือพระเจ้า
ตอนนี้เบรกคือพระเจ้าจริงๆ จริงจัง ถ้าเบรกแตกไม่ชิบหาย
แต่ไม่จริงใจ
ทำไมมันเงียบอย่างเงี้ย
ตั้งใจอยู่
มุกอมปล่อยมานี่เงียบกิ๊บเลย
อะไรวะ
แต่ไม่จริงใจไง
เกิดอะไรขึ้น
แต่ไม่จริงใจไง
อ๋อพูดไปงั้นแหละกู
แอ อันนี้แค่แข่งมอไซค์ขึ้นลงเขา3รอบนะท่านผู้ชมยังขนาดนี้หัวร้อน
หัวร้อนหัวร้อน
นี่ถ้าแบบกูเล่น5รอบนี่กูคงแบบตายห่า ดีมึงบอกกู3รอบ
นี่ขนาดผมเกียร์ยังหัวร้อนนะ
มึงหัวเกรียนเหรอ
มึงไง
หัวเกรียนเหี้ยอะไร
ตัวละครมึงไม่สัตว์
กูไม่เกรียน
ก็เกียร์ข้างๆไงกับข้างหลัง
มันไม่เกรียนแล้วว่ะ อันน่อ
ตัวละคร GTA มึงตอนเนี้ยนะ
ไม่เกรียนหัวนี่หัวดำตื้อๆเห็นไหมเนี่ย
ไม่จริงขู่มอไซค์กู มาแล้วกูต้องเดินไปเก็บมอไซค์นี่
ได้มา checkpoint แล้วสัตว์นั่นแหละ ตอนนี้คลิปปลาไปเท่าไหร่วะ27 นาที
27 นาที
ไอ้เฮียกับแค่2 lap นะเนี่ยท่านผู้ชม
ต้องตัดอะไรแหละ
ตัดออกตอนที่กูโดดลงพัดพานั่นแหละกูจะร้องไห้
มันนานเพราะตรงนั้นแหละ
กูด่าเฮียโนไปเยอะมากเลยที่รู้ <laughs> ไอ้สัส นี่แหละประเด็นของกูกูด่ามันไปเยอะ เหมือนเขาบอกไง ปากดีไว้ก่อนส่วนฝีมือไว้ที่หลัง <laughs> ปากดีไว้ก่อน
ผ่านแม่งยาวจริงนะเนี่ย
ยาวจันไรสุดๆมันจันไรตรงที่แม่งเข้าโรงงานนี่แหละ
มอไซค์กูใหญ่เว้ยแม่งมั่นคง
ท่านผู้นำไงท่านผู้นำใส่ท่านผู้นำ เอาโอ้ตาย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  มันใช่เลยมอไซค์เองเนี่ย
ไม่ใช่ถ้าผู้นำขับ BM ไม่ใช่เหรอ
อย่าพูดถึงเขา
นี่มันซูซูกิ
แบนแบนแบน <laughs> คุก
ตุ๊กๆเลยปะ <laughs> เงียบเลย <laughs> เจอมุกท่านผู้นำเข้าไป
<laughs> ไม่ได้ไม่กล้าเล่นไม่กล้าเล่นแรง
เฟส มึงใส่เสียงกาด้วย เงียบกริบ
สัตว์กูวิ่งขึ้นแล้ว
ทำไมมึงแย่งอย่างเงี้ยเฟซกูจะเล่นได้
แม่ง หัวร้อน วิธีคนชั่วฮะบอกไว้ก่อน
เด็กๆไม่ควรลอกเลียนแบบใช่ไหม
ใช่ฮะ
แต่กูทำได้ใช่ไหม
แต่กูทำได้คนเดียวฮะ <laughs> เอากูเป็นหลักบอกว่าไงทุกอย่างเอากูเป็นหลัก
คิดไหมว่ามันล้มง่ายผิดปกติ
ไม่คิดกูยิง
อย่างมึงสัก
<laughs> เรื่องด่าได้เสียใจนะเนี่ย ยิงยโสมาก
ช่วงนี้จริงจังนะ
จริงจังเกมมิ่ง
ช่วงนี้จริงจัง
กลับไปกูจะเป็นระเบิดมอไซค์กูทิ้งไอ้สัตว์ขับไม่ได้เรื่องเลยมอไซค์คันนี้นี่
เอาขายไปขาย
กูไปขายทิ้งแม่งเลย มันต่อมาซื้อคันเดิมฮะ
ใช้ขนาดไหนวะ
กูออนนั้นมาขับไอ้คัน
<laughs>
chopper
ไม่กล้า
มึงเอาดับเบิลทีมาขับไหมเหรอ
เออ มอไซค์มันกากมากหรือว่ากูขับกากเองวะเนี่ย
มึงติดอยู่ในโกดังอยู่เลยขึ้นตรงนั้นไม่รอด
ไอ้ห่ามึงรอบแลบ3แล้วทำมาพูด นี่ นี่ หืม มอไซค์แม่งเด้งขึ้นเด้งลงไอ้สัตว์ กระเพื่อมมาก
หนึ่งขึ้นแทงลง
เพื่อนเหมือนนมเลย
<laughs> กูนี่กูไม่ได้เอ่ยเลย
ไป ไอ้พูดอย่างเงี้ยโนติดเลทเนี่ยเด็กดูอยู่แล้วเนี่ย เด็กดูเยอะนะเนี่ย
เด็กสมัยนี้ก็รู้เรื่องหมดแล้ว ใครจะเหมือนนมแนมเหมือนมึง
กุลน้ำที่ไหนก็ออกจากคนดีเขาเรียกว่าคนดีเว้ย นง
คนเล็กยังเด็กอยู่อะ
นมอะไรนี่ไม่รู้จัก อยู่ศีลอยู่ธรรมตอนคนนี้เนี่ย
อ๋อ
ศีลธรรม
สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนใช่ไหม่
ใช ธรรมะธรรมโมมากว่าไว้ก่อน อย่าเอาเข้าเรื่อง
ธรรมะตะโมโคโยตี้มาก
ผิดศีลธรรม
ธรรมะธรรมโมชัยโยโหหิโย
คุณตรงคุณตี้คืออะไรไม่รู้จักบอกแล้วไงเราคนดี
ไปดูหน้า Facebook Mfusher ได้เลย
มีแต่ธรรมะบทสวดธรรมะทุกวัน
ธรรมะมาก
มีเวลา
ธรรมะสีขาวจำไว้
แชร์นี่มีแต่แชร์เกี่ยวกับ ทำบุญใช่ไหม
ธรรมะสีขาวเข้าใจปะ
ใช่ มีแต่ติดตาม
เดี๋ยว
โอ้โห
ธรรมะสีขาวจงจำไว้เด็กๆอยู่กับท่านหลอดนี่ เขาเรียกว่าไงอะ ธรรมะนี่อยู่ในใจเสมอ
โถ
ครับ
ก็ติดตามคนดีตัวอย่างไว้เยอะ
เออ ถ้าเป็นด่าเราหงหื่นอย่างงู้นอย่างงี้แหมไอ้พวกด่ากูเนี่ยแหละเงียบทั้งนั้นน่ะ
กดตามอย่างนั้น
เออ
ตามมึงทั้งนั้นไอ้เหี้ย
เออไอ้พวกที่ด่ากูหื่นไอ้มึงหื่นอย่างเงี้ย โหมึงก็ไม่ต่างอะไรกับกูหรอก
อ้าวเฮ้ยกูไม่รู้กดจบไปแล้ว
มึงอย่าเพิ่งเข้ามึงใจเย็นไอโน
เข้าไปแล้วคุยทันแล้ว
ไอโนมึงเมื่อไหร่แต่ไอ้เฮียโนอย่าเพิ่งเข้า ไว้เราเข้าพร้อมกัน
กลับไป
เดี๋ยวกู DNF เดี๋ยวกูไม่ได้ตังค์
กูว่าไม่ทัน
ฐานระดับนี้แล้วมึงจับกล้องดูกูได้เลยระดับนักขับในตำนานฮะ
มันจะเหลือ
ปัก
กี่วิอ่ะหลังจากกูเข้าแล้วอ่ะ
20ไม่ถ้าเข้า2คนอ่ะมันจะเข้าเหลือ20มั้ง20วิ
เฮ้ยเมื่อกี้มึงนิ้วกูล็อกว่ะ
นิวล็อกเหรอ
เก่งไอ้ฉากที่มันลอยออกมา นิ้วก้อยกูล็อกกดชิปไม่ได้
มัน
ลุ้นซีเรียส
เก่งมือไงเพื่อน
เฮ้ยล็อกแบบไม่เคยนิ้วล็อกมาก่อนอะครั้งแรกเลยเนี่ย
เก่งด่านนี้มันเก่งไงดูดิ
กูเป็นประจำนิวล็อกอ่ะ
นี่ครั้งแรกที่มันตื่นเต้นนะ
เฟซกูมา กูดูอยู่สัตว์ กระแทกอย่างแรง
โอ้ตัวนี้ตายแน่นอน
จากสภาพแล้วตวง
ใครเราตั้งระเบิดไว้
เฟซค่อยลงอ่ะ
ไม่ได้แดกหรอก
สภาวะทิ้งตัวรู้จักไหมสภาวะทิ้งตัว
เฟซ ขับถอยหลังกลับไปอ่ะ
ไม่ ดู
เมตรเจ็ดหัวแข็งหัวแข็ง
หัวแข็ง อันดับนี้แล้วอือหือ
อะไร กลัวอะไร
ดูกันว่าหัวแข็งก็ตายไหม เฮ้ยรอดว่ะ อย่างนี้รอดชัวร์
รอดเฮียเนี่ยดูดิ มึงดูกูดิ
หัวไม่แข็งไงอะหัวลงไม่ตาย
โนนไปข้างล่างแล้วทำได้ยังไง
เดี๋ยวก็รู้กัน
หมุนตัวทีนึงฮะ
ส่องดูกันต่อ
ตายขาที่กูตายแล้ว โอ้ชน
มันเหลือเวลา เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยรอดเว้ยนี่
และต้องสเต็ปกู
โอ้โห สเต็ปโนนี่ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย ลงข้างหน้าเนี่ย
ใช่ใช่
โห
ใช่ใช่
ดูสเต็ปโอนี่แบบเลือดเต็มหลอด
แน่นอน กูที่หนึ่ง
โอ้โห โอ้โห ดู
กี่โมงชิบหายเลย
โอ้โหดูเบรกเบรกลูกเบรกเบรกเบรกอย่ารีบลูกเบรกสิลูกเบรกเบรกเบรก ดีมาก double T
เบรกเบรกเบรกค่ะ
เบรกกูบอกให้มึงเบรก มึงเบรก <laughs> มึงอย่าเพิ่งไหลอย่าเพิ่งไหลเดี๋ยวพ่อตายเดี๋ยวพ่อตายลูกนั่นแหละลูกเอ้ย <laughs> เดี๋ยวพ่อตายเดี๋ยวพ่อตาย
เนี่ยชนตรงเนี้ยมอไซค์มึงไหลไปไกลเลยอะ
ไม่ ตอนนี้นิ้วโคตรเก่งครับตอนนี้
เสียวเสียว
ไม่
ลุ้นสัตว์
จะกระแล้วเปียกตอนนี้
เฟสกู
จะกระแล้วเปียกมากื
เหง่อออกอะเหงื่อออกตีนอะ
เหงื่อออก เหงื่อออกมากตอนนี้กดดัน
เหงื่อออกข้างไข่อะตอนเนี้ย
โอ้ผ่านแล้ว
จนนิวล็อกอ่ะเอาดิ
เออโอ้ผ่านแล้วอะ เฮ้ย โอ้โหขนาดนี้ไม่แตะคันเร่งเนี่ยไม่ยังไหลขนาดนี้เลยอย่างเร็ว
โถ
โถ easy มากง่ายๆแค่นี้
easy มากเย้
นั่นได้ที่โหลเลยสัตว์เอ้ย ลงล่างฮะจำได้ เอ้า
ไม่มีใครใส่ไว้ตรงนั้นหรอก
โชว์เท่
เนี่ย ใต้ตรงเนี้ย แล้วเริ่มใหม่จากข้างบน
ควยเฮ็ดโอไม่สัตว์ ไม่เข้ามาแล้วอ้า
ติด
โอ้ยรถเป็ด
รถเป็ดด่ารถดีๆ
โทษกูนี่
มึงเข้าไปเลยมึงเข้าไปเลยไม่เข้าแล้ว
โนกลัวมึงวิ่งเหรอนะโน
ไม่ได้ รถก็เหมือนเปรียบเสมือนรถคู่ใจ ยิงรถเล่น
โทษรถ
ตาย
เย็นร้อนเลยอะ
รถแม่งกากมาก
ยิงล้อรถอีกข้าง
โอ้ยโอ้ยไม่ลุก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 
รถแรงรถแรง
ร้อนร้อน
เย้ โอ้โหนี่เกือบชั่วโมง
ได้ตังค์เท่าไหร่
ตัง 3,000 XP นิดเดียว
10,000
เล่นเอาฮาแต่เสือกหัวร้อน
มาเล่นแม่งแล้วด่านนี้